ปฏิสัมพันธ์ไปก็เท่านั้น ถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการที่เราเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งเป็นข้อดีครับ แต่มีหลายๆคนนะครับที่ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆแล้วปรากฏว่าเพื่อนไม่กดตามกลับเลย หรือว่าไม่กดปฏิสัมพันธ์กลับเลย นั่นเป็นเพราะว่าวันนี้ครับให้คุณไปเช็ครูปโปรไฟล์ของช่อง TikTok ของตัวเองด่วนเป็นเพราะอะไร ถ้าวันนี้แค่รูปโปรไฟล์คุณยังไม่กล้าที่จะเอาหน้าตัวเองหล่อๆสวยๆนี่ออกกล้อง ถามว่าจะมีใครกดติดตามไหมครับ เพราะว่าโดยพฤติกรรมของคนเนี่ยอยากจะกดติดตามกับ อยากจะรู้จักกับคนที่เป็นคนจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าวันนี้อยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ถ้าต้องการที่จะเล่น TikTok แบบมีความสุขแบบมีมิตรภาพเยอะๆเนี่ย อันดับแรกคือเช็คที่รูปโปรไฟล์ด่วน ให้เอารูปโปรไฟล์ตัวเอง เน้นหล่อสวยและดูดี และที่สำคัญให้เอารูปครึ่งตัว และที่โชว์หน้าหล่อๆสวยๆของคุณที่มันเห็นชัดมากที่สุด ก็อย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปทำดูนะครับ ความรู้ดีๆแบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และรีโพสต์ด้วยนะครับ